มาชวนเพื่อนทำปั้นสิบทอดไส้ทูน่าค่ะ เริ่มจากตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไป ใส่หอมแดงซอย 100 กรัมค่ะ หรือใครจะมากกว่านี้ก็ได้ ผัดจนกว่าจะหอม แล้วใส่ผักชี ทั้งรากทั้งต้นทั้งใบค่ะ 10 กรัม ผัดให้หอมเลยนะคะ และใส่ทูน่าลงไป 1 กระป๋องค่ะ ผัดไปคนไปยีไปค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าว หรือน้ำตาลปี๊บ 100 กรัม น้ำตาลทราย 50 กรัมค่ะ ตามด้วยพริกไทยป่น 1 ช้อนโต๊ะค่ะ หรือจะมากกว่านี้ก็ได้แล้วแต่ชอบ ใส่ซอสฝาเขียวค่ะ 1 ช้อน หรือจะใส่ซีอิ๊วขาว หรือจะใส่เป็นน้ำปลาก็ได้ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าจะแห้ง พอใกล้จะแห้งแล้วก็ใส่ถั่วลิสงคั่วบุบค่ะ 125 กรัม หรือมากกว่านี้ก็ได้ คนไปค่ะ จนกว่าจะแห้งปั้นได้ แห้งแล้วตักใส่จานพักไว้ค่ะ มาดูในส่วนของแป้ง ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ 400 กรัม ใส่น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ เกลือ ครึ่งช้อนชาค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน ตามด้วยน้ำสะอาด 100 กรัม น้ำปูนใส 70 กรัมค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ 100 กรัม ผสมคลุกเคล้าแล้วก็นวดทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันแล้ว พักอย่างน้อย 30 นาทีค่ะ ครบเวลา 30 นาทีแล้วค่ะ นวดคลายแป้งอีกสักนิดหน่อยค่ะ ได้แป้งแล้วมาคลึงเป็นเส้นค่ะ เพื่อที่จะตัดเป็นชิ้นๆ เป็นตัวขนม 9-10 กรัม หรือเพื่อนจะทำเล็กกว่านี้ก็ได้ค่ะ 7-8 กรัมก็ได้ค่ะ แต่วันนี้จะตัดแป้ง 9-10 กรัมค่ะ ไส้ก็จะปั้นก้อนละ 7-8 กรัมค่ะ ถ้าตัดแป้งตามนี้และไส้ตามนี้ จะ balance กันพอดีค่ะ ไม่เหลือแป้งเหลือไส้ มาถึงขั้นตอนการห่อค่ะ เราก็แผ่แป้งออก แล้ววางไส้ แล้วจับจีบค่ะ ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ค่ะ ท่องเป็นจังหวะเลยค่ะ บีบพับ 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 จนกว่าจะหมดตัวค่ะ ดูใหม่ค่ะ แผ่แป้งห่อไส้ บีบบีบบีบ พับ บีบ พับ บีบ พับ บีบ ใช้ไฟกลางๆในการทอดค่ะ ใช้น้ำมันปาล์มในการทอดนะคะ ทอดไปจนกว่าสีเหลืองทองค่ะ ปั้นสิบทอดไส้ทูน่าทำง่ายนิดเดียวค่ะ ใครๆก็ทำได้ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องฉันทำได้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกัน